โลหนึ่งประมาณร้อยสามสิบ
โอ้โห
ที่บ้านเฮาซุมนี่มันสามโลร้อยเห็นบ่ล่ะ
อืมครับ
อืมอันนี้ร้อยสามสิบ
ไปคัดใส่อีกเทื่อหนึ่ง
แม่น
แต่ว่าซุมนี้เป็นแก่เบิดแล้วแม่นบ่
แม่นนี่มัน
ใช้เบิ่งหม้องใดมัน
นี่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 จุดแดงๆนี่
เอา
นั่นละจุดเดียวสั่นละ
โอ้มีจุดจั่งซี้ก็ถือว่าแก่แล้ว
นี่ล่ะคือว่าสุกแล้วนี่
โอ
เขาเรียก้ว่าสายเลือด ที่เป็นสายเลือด
บ่จำเป็นต้องให้มันดำดำแบบนี้
ส้มนี่ขายบ่ได้
อ๋อมัน
อ๋อนึกว่าซุ่มดำๆนั่นคือเก็บ
บ่
นึกว่าให้มันดำซะก่อนจั่งเก็บ
บ่ซุมนี่ซุมนี่ขายกันขายบ่มีราคาแต่ซุมนี่มีราคา
ครับ
ราคาร้อยสามสิบก็คือร้อยร้อยสามสิบสามสี่หน่วยนี่ร้อยสามสิบ้
โอ
แม่นจ้ะโลเนาะ
แสดงว่ามัน
นี่ซุ่มจั่งซี้ค่อยไม่ขาย
เราเข้าใจผิดมาตลอดเลยว่าต้องรอให้มันสุกจั่งซี้
ต้องรอมันดำ
อืมบ่แม่นซุมนี่ตกใส่โลละจักบาท
โว้
โอ
ซุมนี่
้
อืมไปอีหลามาลูก
ฝนก็สิตกค่ำ
ไปไปอัดคลิปต่อพุ่นไปทางนู้นอัดทางนู้นไป